สงสัยไหมคะทุกคนว่าทำไมถึงมีเสื้อชั้นในมาแขวนอยู่บนราวสะพานตรงนี้นะคะ มีเสื้อชั้นในนะคะแขวนอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะ ไปค่ะ ชมใกล้ๆกันนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนจะต้องตรวจสุขภาพนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ทุกคนจะต้องตรวจสุขภาพนะคะ เพราะจะมี เขาจะเอาเสื้อชั้นในมาแขวนไว้เพื่อเตือนสติให้คนที่อยู่ หาย <laughs> เตือนสติคน เตือนสติคนที่ คนคนผู้หญิงนะคะ เตือนสติผู้หญิงให้ไปตรวจสุขภาพมะเร็งเต้านมนะคะ นี่บนราวสะพานเลยนะคะ ทุกคน มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะนู่นฝั่งนี้ด้วย ฝั่งโน้นก็มี แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ดาวทาวอีกค่ะทุกคน ใช่ คนอื่นเขาก็ถ่ายนะคะ แล้วจะมีสีสันให้ดูค่ะทำสีสันให้สวยงามไป นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูต่ออีกที่หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ตรงหน้าดาวทาวก็มีนะคะ ทุกคนเขาจะแขวนไปเรื่อย วันนี้อากาศไม่ดีค่ะ ก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ เขาจะแขวนเพื่อเตือนสติว่าผู้หญิงเดือนนี้จะต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ทุกคน เพื่อจะได้ ไม่ต้องตัดทิ้งนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เสื้อชั้นในค่ะ แขวนโชว์กลางแจ้งเลยนะคะ ทุกคน เพื่อให้นึกออก เพื่อให้ผู้หญิงต้องนึกออกว่าเออเดือนนี้ต้องตรวจสุขภาพแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สีสดใสนะคะ ทุกคน